สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้เป็นดวงความรักรายเดือนของเดือนกุมภาพันธ์นะจ๊ะ และเป็นตาของชาวราศีกุมแล้วจ้า มาช้าไปหน่อยต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ชาวราศีกุม แต่ว่าดวงทั่วไปเราลงกันไว้เรียบร้อยแล้ว พอดีแม่หมอติดภารกิจอื่นแล้วเพิ่งว่างจ้า ก็เลยโอเค เลทกันมา ห้าหก วันเกือบอาทิตย์หนึ่งเลย แต่ไม่เป็นไรเนาะ เรายังมีเวลาเหลือเดือนกุมภาพันธ์อีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน งั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเดือนกุมภาเนี้ย เผลอๆอาจจะมีข้ามไปมีนาอีกนิดๆหน่อยๆ ประมาณ สามสี่ วันด้วยซ้ำไปนะจ๊ะ เวลาไพ่เขาเปิดเนี่ย อาจจะมีการข้ามไปเดือนหน้าอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ย เล็กๆน้อยๆ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ขอตัดไพ่สับไพ่ก่อนนะ ชาวราศีกุม ชาวราศีกุมที่มาดูในช่อง Horo With Sis นะจ๊ะ เป็นอย่างไรความรัก เราจะแยกเป็นคนโสด คนมีคู่ แล้วก็คนที่แบบว่าแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วเรียบร้อย จะแยกกันเป็นประมาณสาม part นะ อ่า แยกกันเป็นสาม part นะจ๊ะ อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่คนโสดก่อนละกัน ขออภัยไพ่อาจจะแบบว่าปาดแล้ว <laughs> ติดติดไม่เรียบร้อยนะจ๊ะ นิดนึง เรื่องความที่ว่าช่วงนี้ผ้าผืนนี้ใช้จนแบบว่าใช้ไปใช้มา เอ้า สงสัยต้องเปลี่ยนผ้าแล้วล่ะ ผ้าเริ่มแบบว่ามีขุยขึ้น ปาดไพ่ไม่ค่อยได้ งั้นมาดูคนโสดกัน แม่หมอก็บ่นไรสัพเพเหระไปเรื่อยอะ <laughs> เออ โอเค คนโสดนะ ช่วงนี้จะเป็นความรักในเชิงที่แบบเมตตาเอ็นดูมากกว่า ไม่ใช่ความรักที่เป็นชายหนุ่มหญิงสาวอะไรเท่าไหร่ เออ สำหรับคนโสดนะ แล้วบอกเลยเป็นเดือนแห่งความรักก็จริง แต่ว่าช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่แบบคุณจะ มันจะมีคนมาอิจฉาริษยา หรือว่ามีคนไม่ชอบใจอะไรบางอย่างคุณ หรือตัวคุณเองนี่แหละที่อาจจะรู้สึกความไม่ ไม่พอใจ อิจฉาริษยา หรือโกรธเคืองอะไรบางอย่าง เนื่องจากความรักเป็นเหตุ บางคนอาจจะแบบยังแค้นคนรักเก่าอยู่เปล่าไม่รู้นะ <laughs> แบบยังเคืองคนรักเก่าตามเฟซ เห็น เห็นมันกับแฟนใหม่ มันหม่นหมั่นไส้เลย มีฟีลลิ่งนั้นได้นะ แต่บอก บอกเลยว่าแบบมันแป๊บเดียว มันจะมีความอึดอัดขุ่นข้องใจอยู่แป๊บหนึ่ง แต่บางคนก็ไม่ใช่กรณีนั้นนะ บางคนเป็นความเดือดร้อน เดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องความรักเป็นเหตุ อาจจะเป็นความรักของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดันมากระทบคุณซะอย่างนั้น แบบ อะไรวะ โดนหางเลขด้วยเฉยเลย ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยเนี่ย แบบกลายเป็นคนที่บางทีโดนเข้าใจผิดว่าไปเป็นมือที่สามของคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ เฮ้ย ฉันก็อยู่ของฉันเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ทำไมมันเอาไปมโนคิดว่าฉันเป็นมือที่สามของคนนั้นคนนี้วะ อ่ะ บางคนก็จะเซ็งๆตรงนี้นิดนึง จะมีความร้อนอกร้อนใจในช่วงปลายๆเดือนเกิดขึ้นได้นะ แต่ช่วงต้นเดือน ช่วงกลางเดือนเนี่ย ความ ความรักของคนโสดเนี่ย ก็คือยังโสดแหละ แต่ว่ามันจะมีความแฮปปี้ มันจะไม่ได้เดือดร้อนอะไร มันจะมีบางคนที่เป็นคนโสด แต่ว่ามีความเป็นใจบุญ ใจบุญสุนทาน บางทีแบบ มีความเมตตาโอบอ้อมอารีสูงๆบางทีมีความรักเผื่อแผ่ให้คนอื่นเขาไปให้ไปดูแลความรักไปดูแลเด็กน้อยแทน ไปดูแลเมตตาเอ็นดูลูกๆหลานๆแทนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นความรักในเชิงแบบเมตตาเอ็นดูโอบอ้อมอารีช่วยเหลือเกื้อกูล มากกว่าจะเป็นความรักแบบชายหนุ่มหญิงสาวที่แบบอื้อหือสวีสวีทวีวีวีมันก็ไม่ใช่ไงอ่าแต่ถามว่า แอบอยากมีคนรักความรักไหมก็อยากมี แต่ว่าเผอิญมันยังไม่มีก็โอเคไม่เป็นไร แต่แค่ให้ระวังอย่างเดียวคือช่วงปลายเดือนมันจะมีเรื่องร้อนใจเพราะความรักเป็นเหตุ ซึ่งบางทีไม่ใช่ความรักของตัวเองด้วย <chuckles> เออ แล้วกลายเป็นว่ามันจะบานปลายแบบ บางทีมันเกิดจากความเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย ความเข้าใจผิดนึกว่าคุณไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ หรือไปทำหว่านสนงเสน่ห์อะไรให้คนที่คนอื่น ให้คนรักที่เขามีคนรักอยู่แล้ว เออเนี่ยมาหว่านเสน่ห์ใส่ใส่สามีฉันหรือเปล่า หรือแบบมาแอบจีบภรรยาฉันฉันไหมเนี่ยอะไรเงี้ย จะมีคนหวาดระแวงคุณนิดนึง ทั้งที่คุณก็อยู่ของคุณเฉยๆไม่ได้ทำอะไรด้วยนะ กลายเป็นว่าเดี๋ยวช่วงปลายๆเดือนเข้าเดือนใหม่มันจะทำให้คุณเกิดการตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ เพราะไอ้ความรักของคนอื่นเนี่ย หรือความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างเนี่ยมันเป็นเหตุทำให้คุณตัดสินใจ บางคนบอกเลยนะ บางคนออกจากงานเลยนะ บางคนเปลี่ยนงานใหม่ บางคนเปลี่ยนแผนก บางคนแบบทิ้งอะไรเก่าๆ หรือบางคนตัดความสัมพันธ์อะไรกับคนบางคนไปเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นเพื่อนกันมาดีๆ เพราะแบบเบื่อรำคาญ รำคาญไอ้ปัญหาจุกจิกกับไอ้เรื่องความรักเป็นเหตุ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเกิดอย่างเงี้ยขึ้นมา เออ หรือบางทีมันก็จะมีอีกกรณีหนึ่ง เออ คุณอาจจะ โอเค มีใจ มีใจให้คนบางคน แต่คนนั้นเขาไม่ว่างแล้ว เขามีแฟน เขามีคู่แล้ว เออ หรือไป ไปชอบไปรักคนที่ไม่ควรรักไม่ควรชอบ เพราะว่าแล้วมันจะเกิดเหตุเดือดร้อนขึ้นมา แล้วคราวนี้พอมันเกิดเหตุอะไรบางอย่างขึ้นมา ทำให้แบบคุณก็ไม่ ไม่อยากจะเดือดร้อน ไม่อยาก ไม่อยากจะให้มันเป็นปัญหาคาราคาซังคุณตัดเลย อะไรเงี้ย ตัดเลย ว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายออกหนีออกจากความสัมพันธ์ หรือหนีออกจากวงจรอะไรบางอย่าง ไปเลยไม่เอาแล้ว เออ แม้แต่นิดเดียวฉันก็ไม่เอาแล้ว พอกันทีอะไรเงี้ย บางทีแบบมาเข้าใจผิดกันอยู่ได้ หรือแบบมามีปัญหากับฉันอยู่ได้ งั้นฉันก็บางทีบางคนอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ย มีวิบากบางอย่างทำคนเข้าใจให้คนเข้าใจผิด คิดว่าไป ไปให้ท่า ไปอ่อย ไปอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นกับสามีภรรยาชาวบ้าน ทั้งที่บางทีคุณไม่ได้ทำอ่ะ อยู่เฉยๆอ่ะ คุณก็รำคาญตัดไฟแต่ต้นลมลาออกแม่งเลยจากงาน บางทีก็เลิกคบคนนั้นไปเลย ก็อธิบายเหตุผล หรือบางทีบางคนก็หายตัวไปเฉยๆเลย ไม่เอาละ เบื่อออกจากวงจรนี้ไปดีกว่า ไม่ต้องอยู่ให้แบบคนเขาเดือดเนื้อร้อนใจ หรือบางคนอาจจะมีเหมือนกัน เผลอ เผลอจิต เผลอใจ เผลอไปกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กมั่ง แต่สุดท้ายมาเดือดร้อนใจภายหลังรู้สึกผิด ก็เลิกเหมือนกัน ไม่เอาเหมือนกัน มีการตัดความสัมพันธ์ มีความ มีการละทิ้งความสัมพันธ์ หรือมีการลาจากจากบางที่บางคนบางแห่งบางอย่าง ไปเพื่อความถูกต้องเพื่อความสบายใจของตัวเอง เพื่อความเป็นอิสระของตัวเองอะไรแบบเนี้ย อาจจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นสำหรับคนโสดนะจ๊ะ นี่เดือนเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีกุมด้วย อ่า ต่อไปเนาะคนโสดผ่านแล้วมาดูคนที่มีคู่แล้ว ตกลงปรงใจกันเป็นแฟนกัน ตกลงกันทั้งสองฝ่ายด้วยนะว่าเป็นแฟนกันไม่ใช่แบบแอบรักข้างเดียวแล้วเธอเป็นแฟนฉันก็ไม่ใช่นะ เออ เอาแบบที่ตกลงกันแล้วเป็นแฟนกันนะ อ่า มาดูแต่อาจจะยังไม่ได้แบบแต่งงาน ยังไม่ได้สร้างครอบครัวอะไร ยังไม่ได้แบบตรงหลักปักฐานอะไรร่วมกันเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็จะเศร้าๆกันนิดนึง อือหืออะไรเนี่ยไพ่ดาบขึ้นรวดเลยนะจ๊ะ ทั้งราชาดาบ ราชินีดาบ อ่าบอกเลยนะ ใครที่มีแฟนแล้วตกลงปรงใจเป็นแฟนกันแล้ว ต่างฝ่ายต่างมีทิฐิของตัวเองด้วยนะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่ช่วงเดือนนี้ ต่างฝ่ายต่างมีทิฐิของตัวเอง ต่างฝ่ายต่างมีความเชื่อของตัวเอง แล้วบางทีเนี่ย บางช่วงก็เหมือนจะไปกันได้ดี แต่บางช่วงก็แบบทำไมตีกันชิบเป่งเลยวะ ตีกันอยู่นะทะเลาะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยความที่แบบฉันว่าฉันก็ถูก อีกฝ่ายว่าฉันก็ถูกเหมือนกัน กลายเป็นฉันถูกเธอถูก ฉันถูกเธอถูก แล้วก็เถียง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 กันว่าฉันถูกฉันถูกเธอถูกอะไรไม่รู้ มั่วซั่วไปหมดเลย กลายเป็นเถียงกันกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ด้วยความว่า มันถืออ่ะ มันยึดอ่ะ มันยึดว่า ตัวเองอ่ะถูกต้อง ทั้งๆที่เอาเอาเข้าจริงมันก็ถูกทั้งสองฝ่ายแหละ ก็พยายามประนีประนอมรอมชอมกันนิดนึง ถ้าหากไม่ทำอย่างนั้นนะมันจะมีฝ่าย มันจะมีฝ่ายที่เสียใจแน่นอน ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งอะเถียงกันมากๆมันมีแต่คนเสียใจอยู่แล้ว ไม่ บางทีก็เสียใจมันทั้งสองฝ่ายด้วยซ้ำกับการ เอ่อ เอาอะไรบางอย่าง เอาอีโก้ของตัวเองมา มาใส่อีกฝ่ายอะ อีโก้มาเถียงกัน มันก็ทุกข์แหละ มันจะไปมีความสุขได้ยังไง ถ้าหากมันถือดาบ เป็นคนรักแต่ถือดาบใส่กันทั้งคู่อะ เออ คือบางช่วงมันไปด้วยกันได้ดีมากเลยนะ ด้วยความที่เป็น เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อความมั่นใจอะไรบางอย่างคล้ายๆกันอะไรเงี้ย แต่บางช่วงถ้าขัดกันก็ขัดกันชีพเป๋งจริง ขัดกันแบบตีกันหืม แทบจะฟาดกันตายชนิดเหมือนกับไม่ใช่คนรักกันน่ะ โอ้โห มีแต่ไพ่ดาบขึ้นนะคิดดูนะ แท- แทบจะ ทิ่มแทงกันตาย ทิ่มแทงในที่นี้คือไม่ได้ทิ่มแทงจริงนะ เพราะไม่ได้มีไพ่เกี่ยวกับพวก อ่า ร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นการใช้วาจาเชือดเฉือนทิ่มแทงกัน หรือใช้วาจาในการปะทะโต้วาทีโต้คารมต่อกัน สูงในเดือนนี้นะ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ทั้งที่เป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะ ไม่มีใครยอมใครเลยนะ เออ ช่วงที่ดีต่อกันก็ดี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 เข้าด้วยกันได้ดีดีมากเลย ช่วงตีกันก็ตีกันแหลกลาเลยจ้า เออ ไพ่บอกว่า โอ๊ย ชิวๆบ้าง เนี่ย เออ อีกอย่างหนึ่งเป็นทริคนะ ถ้าหากเกิดเริ่ม เริ่มรู้สึกตัว เริ่มรู้ตัวว่า เริ่มโมโหแล้ว เริ่มโมโหแล้ว เริ่ม เริ่มจะตีกันแล้ว ถอย ถอยไปหาเครื่องดื่มเย็นๆ อ่า รู้ว่าอีกฝ่ายชอบดื่มอะไร อ่ะ ไปหาซื้อมาให้ โอเค อารมณ์เย็นนะที่รัก เราไม่ทะเลาะกันดีกว่า อย่างนั้นก็ได้ แบบแก้ปัญหาด้วย <laughs> ของอร่อย เครื่องดื่มเย็นๆ อะไรเย็นๆ ที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างใจเย็น ลดอัตราตัวตน ลดอีโก้ ลดอะไรต่อมีอะไรที่จะเอามาฟาดฟันกันนะลงนะ ถ้ารู้อีกฝ่ายชอบกินโกโก้ก็ไปซื้อโกโก้เย็นมาให้ อีกฝ่ายอยากกินอะไรเย็นๆ ก็ไปซื้อมาให้สักนิดนึง ลดดีกรีความร้อน ความฟาดฟันต่อกันลง แล้วจะแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นเยอะเลย เพราะพูดตรงๆด้วยความที่เป็นทั้งราชาทั้งราชินีและถือดาบกันทั้งคู่ เวลาเข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยเนี่ย อุ้ย รวมพลังกันรุนแรงชนะทุกอุปสรรคได้เลยนะคุณ แต่ถ้าเอามาฟาดใส่กันก็คือเละเหมือนกันน่ะ ก็เลย อืม ลอมชอมแล้วช่วยกันฟันฝ่าใช้พลังที่มีในแต่ละฝ่ายแล้วมารวมเป็นหนึ่งแล้วฟันฝ่าอุปสรรคเลยดีกว่า ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาตีกันหรอก อ่า เท่าที่ดูจากหน้าไพ่เขาว่าอย่างนี้นะ แล้วก็ถ้าหากรู้ว่าเริ่มอารมณ์ไม่ดีละ ไปหาเครื่องดื่มเย็นๆดื่มกันนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวจะดีเอง แล้วเดี๋ยวจะแฮปปี้มีความสุขอยู่ร่วมกันได้ดีเองนะจ๊ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ เป็นแฟนกันแล้วเรียบร้อย ต่อไปเราไปดูคนที่แบบลงหลักปักฐานและแต่งงานและ แต่งงานเรียบร้อย บางคนมีลูกด้วย มาดูกันดีกว่า หามา เป็นอย่างไรบ้าง ภาระหนัก ภาระหนักแต่รักกันมาก บอกเลยว่าช่วยกันแบกหาม ภาระสู้ตายไปด้วยกันนะ บางคน บางคนผ่อนบ้านด้วยกันอย่างนี้ บางคนมีภาระอะไรบางอย่างที่ต้องทำร่วมกัน แต่มันกลายเป็นสิ่งที่คลองให้คุณกับเขานั้นรักกันมาก เห็นใจกันมาก แล้วก็ดีต่อกันมากๆ เพราะมันเจอความทุกข์ หรือเจอภาระแบบเดียวกัน แล้วก็โอ้มันน่ารักนะ ไม่มีใครเกี่ยงอะไรกันเลยนะ แบบช่วยกันอย่างเดียว ช่วย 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 ช่วยกันอย่างเดียวเลย แล้วแบบ อืม เป็นเดือนที่เมตตาต่อกันสูงมาก และด้วยความที่ต่างฝ่ายต่างแบบเห็นว่าอีกฝ่ายเป็นทุกข์อ่ะ เหมือนเข้าใจอ่ะ แล้วก็พยายามดูแล ดูแลให้ ให้ดีในเรื่องที่แบบดูแลกันได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนพูดตรงๆเหมือนรับภาระอะไรไว้ด้วยกัน บางคนอาจจะกู้ กู้ร่วมหรือเปล่า แล้วซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ย หรือซื้อรถ หรือว่ามีอะไรที่แบบต้องรับภาระชนิดที่แบบรับมาด้วยกัน แล้วช่วยกันฟันฝ่า มีการร่วมมือร่วมใจช่วยกันผลักดัน ให้มันผ่านอุปสรรค ให้ ให้มันผ่านอะไรบางอย่างไปได้ด้วยกัน กลายเป็นความรักแน่นแฟ้น ความรักน่ารัก มัน มันรักแบบว่าผูกพันกันเหนียวแน่นมาก เพราะมันผ่านทุกข์มาด้วยกันอะไรแบบเนี้ย มันจะมีอย่างนี้ค่อนข้างเยอะ เออ แล้วต่อไปเนี่ย ช่วงปลายปลายเดือนนะ สดใส ความรักสดใสมากๆเลยในช่วงปลายปลายเดือนจะเข้าเดือนใหม่ เออ แล้วต่างฝ่ายต่างขมักเขม้นช่วยกันทำมาหากินช่วยกันทำงาน หรือช่วยกันทำอะไรสักอย่างเนี่ย ให้มันเกิดขึ้นมาร่วมกันสิ่งดีๆอะไรเงี้ย บางคนช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว ลงหลักปักฐานด้วยกันอะไรเงี้ย นำพาครอบครัวให้มีความสุขแฮปปี้ไปด้วยกันได้ อุ๊ย น่ารัก เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีเลยนะ เหมือนเจอความทุกข์ร่วมกันแต่ก็ช่วยกันฟันฝ่าไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ลงหลักปักฐานเป็นครอบครัวแต่งงานแล้วด้วยอะไรอย่างงี้ มีลูกช่วยกันเลี้ยง เออ มีภาระมีปัญหาช่วยกันแก้ ช่วยกันดูแล ช่วยกันแบ่งเบา น่ารัก เป็นเดือนที่ดีมากเลยสำหรับชาวราศีกุมที่แบบแต่งงานแล้วนะจ๊ะ เออ อุปสรรคมาเราช่วยกันฟันฝ่าไปอะไรอย่างเงี้ย โอ้ อิจฉาว่ะ <laughs> อิจฉานิดนึงนะ อ่า เรียบร้อย ชาวราศีกุมนะ จริงๆความรักเห็นแล้วก็น่ารักอะ น่ารักมากเลย อืม ยิ่งคนแต่งงานแล้วมีคู่เรียบร้อย ยิ่งน่ารัก อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้นะ ความรักชาวราศีกุม ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้นะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอ เปิดไพ่ทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆ สำหรับชาวราศีกุม หรืออาจจะราศีอื่นมาแอบดูแล้วเพื่อจะส่งให้เพื่อนหรือแฟนชาวราศีกุมก็แล้วแต่นะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ